ครับไม่ได้ข้อสอบอีกแล้วครับ <laughs> ผมบ้าข้อสอบ ผมบ้าข้อสอบ เออ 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 เดี๋ยวผมบ้าข้อสอบเดี๋ยวเออผมบ้าข้อสอบ วิชาอย่างก็บ่ฮู้นะครับ ผมบ่ฮู้นะครับ อันนี้นะครับ เขาบอกว่า เอออันนี้คือแบบคำชี้แจงนะครับ ก็คือเขาก็ต้องสามสิบข้อเดียวครับ เออเขาก็ต้องแบบข้อกาแล้วก็ข้อถามนะครับ เออล่ะ เราไปดูแบบตอนที่หนึ่งครับ แบบเลือกตอบ ไปดูครับ <coughs> อ่านข้อความแล้วตอบคำถามครับ <coughs> หมดหาข้อเลยครับ อี พี แรกเลยครับ ผมมาหูอย่างผมผมเรียนอยู่นะครับ <coughs> อี พี แรกเลยครับ อ่านข้อความแล้วตอบคำถาม พูดอะไรไม่คิด เท่ากับพ่นยาพิษใส่ตัวเองเลยครับ โกรธคนอื่นเหมือนจุดไฟเผาตัวเอง เมตตาคนอื่นเหมือนอาบน้ำให้ตัวเอง คำว่า คำว่ายาพิษ ในข้อใด ในข้อความนี้ หมายถึงข้อใด หนึ่ง ยาเสพติดทุกชนิด สอง ยาที่เป็นอันตรายต่อชีวิต สาม การทำสิ่งที่โดยสี่ การทำร้ายผู้อื่นของตน เขาก็เบิ่งง่ายๆครับ คำตอบมันอยู่ในนี่แหละครับ ก็คือเท่ากับพ่นยาแม่นบ่พ่นยายาพิษแม่นบ่ครับใส่ตัวเองใส่ตัวเองก็คือ การนำสิ่งบ่ดีเข้ามาใส่ตัวหรือว่าข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองมันเป็นยาที่เป็นอันตรายนะครับ แต่คำว่ายาพิษนะครับ เขาหลังจากนั้นเขาบอกว่าใส่ตัวเองโกรธคนอื่น แต่ว่าเขาบอกว่ายาที่เป็นอันตรายต่อชีวิตครับ ก็คือยาที่เป็นอันตรายต่อมันบ่ได้ใส่ตัวเองครับ มันเป็นอันตรายต่อชีวิตเฉยๆ แต่ว่าข้อสามสิ่งบ่ดีเข้ามาใส่ตัวนี่มันบ่ดีคักๆนะครับ ผมตอบมั่วนะครับ ผมตอบมั่วนะครับ ข้อนี้นะครับ ตอบข้อที่สามนะครับแม่นบ่ไผคุณแม่ดูอยู่กับผมขอโทษอยู่ผมบ่ฮู้เด้อครับ ข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ อืมอ่าต่อไปนะครับ อ่านข้อความแล้วตอบคำถามนะครับ กระต่ายว่าฉันเกิดปีเถาะแต่ไปเอาเงาะ โอ้ย กระต่าย กระต่าย ผมขออนุญาตแบบไทยๆแล้วกัน ลาวแม่งโคตรเหี้ยกระต่ายว่าฉันเกิดปีเถาะ แต่ไปเอาเงาะที่เกาะไม่ได้ ลิงหัวเราะเยาะกว่ากระต่าย ใจเสาะ เนี่ย ขีดเส้นใต้มาอีกแล้วครับ ใจเสาะ กระต่ายกับลิงจึงทะเลาะกัน คำที่ขีดเส้นใต้ ใจเสาะ กระต่าย โอ้ย มันก็อยู่ในคำตอบนะครับ หัวเราะเยาะใจเสาะนะครับ หัวเราะเยาะก็คือใจเสาะก็คือ อ่ะเรามาดูข้อที่ผมคิดว่าน่าจะบ่ใช่นะครับ ข้อสี่นะครับร้องไห้ง่ายมันบ่มีเนี่ยครับ ใจเสาะก็คือน่าจะแบบ เออหัวเราะเยาะก็ขี้ขลาดนั่นแหละครับ หรือว่าอ่อน มันไม่ได้เกี่ยวกับอ่อนแอครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับอ่อนแอครับ มันข้อนี้ตอบข้อสองครับ ข้อสองครับ ข้อสองให้ก็ให้ตอบข้อสองเฉลยเลยครับ ข้อสองครับ ขี้ขลาดครับ ขี้ขลาด สามอ่อนแอบ่มีครับอ่อนแอบ่มี เพราะว่าอ่อนแอมันบ่ได้ถ้าอ่อนแอคือต่อยเขาแล้วก็แบบ เออหัวเราะแบบเอ้ยแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบตีนิดเดียวก็อันนี้นะครับเขาเรียกว่าอ่อนแอนะครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนะครับ คนไทยได้รับการทอดถ่ายทอดว่าพืชบางชนิด เช่น ขิง ขมิ้น กระเทียม ตะไคร้ ฟ้าทะลายโจร มีสรรพคุณในการรักษาโรคหรืออาจหรืออาการเจ็บป่วยของมนุษย์ได้นะครับคำที่ขีดเส้นใต้จากข้อความมีความหมายถึงข้อใดนะครับ ขิง ขมิ้น กระเทียม ตะไคร้ ฟ้าทะลายโจร ทั้งหมดนี่นะครับ มันเป็นยาสมุนไพรครับ ขมิ้น ขมิ้น กระเทียม กระเทียม กระเทียมเป็นยาแผนโบราณหมดเลยครับ แต่ว่าขมิ้น ขมิ้น ฟ้าทะลายโจรมันคือแบบโอ้ผมพูดว่าคำพวกนี้อ่ะมันเป็นเกี่ยวกับเออคำนี้มันเป็นแบบยาสมุนไพรขิง ขมิ้น กระเทียม เออผมยาบำรุงร่างกายครับ ยาบำรุงร่างกายข้อสี่นะครับข้อสี่ผมผมคิดผิดคือมีขิงก็คือขิงยาแบบยาสมุนไพรผมคิดว่าข้อหนึ่งว่ะเอาไหนๆวะอ่ะชัวร์ชัวร์ชัวร์ครับ ใครที่รู้ข้อนี้คอมเมนต์มาให้ผมหน่อย แต่ชัวร์ชัวร์ว่ะยาสมุนไพรเพราะว่าขิงเป็นยาสมุนไพรขอโทษนะครับเพราะผมยังเรียนอยู่นะครับ ขอโทษเด้อข้อที่สี่อ่านข้อความแล้วตอบคำถามสวัสดีค่ะน้องๆคอลัมน์คอลัมน์เพื่อนเด็กเพื่อนเด็กแฉะเปิดโอกาสให้น้องๆส่งภาพถ่ายมาร่วมสนุกร่วมสนุก กติกาง่ายๆก็คือ ส่งภาพพร้อมคำบรรยายความยาวให้ได้ความกระชับทั้งภาพกับคำบรรยาย ของของน้องคนไหนโดนใจ พี่พี่ทีมงานจะได้รับ การตีพิมพ์ลงหนังสือกับ หนังสือพร้อมกับรับรางวัลประจำฉบับ ของวารสารเพื่อนเด็ก ของเราไปเลยค่ะคำในข้อใดสามารถใช้แทนคำที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้องตาม ตรงตามความหมายก็คือโดนใจ ข้อนี้ตอบข้อที่สี่ครับถูกอกถูกใจพี่พี่ทีมงานก็คือ ง่ายๆเลยครับ อ้าวแล้วมัน อ้าว ก็คือ ง่ายๆเลยครับ ง่ายๆเลยเด้อ คือข้อนี้นะครับมันก็คือง่ายๆเลย ก็คือถูกอกถูกใจก็คือข้อที่สี่เด้อครับใครตอบข้อที่สี่ตกลงเลยข้อสุดท้ายเด้อครับ ข้อที่ห้า ป้ายที่โรงพยาบาลแห่งนี้บอกข้อมูลอะไร ห้ามถ่ายรูปภาพ ห้ามพกกล้องถ่ายรูป ห้ามถือกล้องถ่ายรูป ห้ามนำกล่องถ่ายรูป แน่นอนครับ ห้ามถ่ายรูปภาพ อยู่ใครอยู่ดีๆมันจะไปถ่ายรูปภาพ เอาดีๆ เอาอย่างนี้ ผมจะเช็คเช็คอีกนั้นนะ เขียนห้ามถือกล้องถ่ายรูป กับ ห้าม นำกล้องถ่ายรูป ห้ามถือ ห้ามถือกล้องถ่ายรูป กับห้ามถ่ายรูปภาพ ป้ายโรงพยาบาลนี้ ไม่มีอะไรครับ ห้ามถ่ายรูปภาพ ถ้าผิดขออะไรอีกครั้งนะครับผมยังเรียนอยู่เลยผมยังไม่รู้อย่างเลยครับ ข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ พี่พี่ไอไอเพื่อนเพื่อนนะปานะอาก็ใครที่มาดูก็ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาเอออันนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าก็ จะมาขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับใครที่รับชมนะ ขออภัยที่ผม ไม่ได้เข้านะเพราะว่าผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับผม ค่อยไม่รู้เรื่องอย่ามาด่าผมนะครับกดติดตามให้ผมแทนดีกว่าก็คือคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณที่รับชมมาแล้วเราเจอกัน part หน้า หก ถึงสิบขอบคุณครับ